สวัสดีค่ะน้องบีคอสค่ะ วันนี้น้องบีคอสก็จะมาเล่นโรลเลอร์เบลดค่ะ นี่ อุปกรณ์สนับตรงนี้แล้วก็
มีอะไรบ้างคะ
แล้วมีสนับตรง elbow นะคะ แล้วก็มีสนับตรงมือ แล้วก็มีสนับเข่า แล้วก็หมวกกันน็อก
โอเค
เตรียมพร้อมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยสั่งอุปกรณ์ใน Shopee นะคะ แล้วมันก็ซึ่งมาส่งแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลย
พร้อมยัง 3 2 1
พร้อม เราเพิ่มความเร็วได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเราเพิ่มความเร็วได้ ถ้าเราล้มก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์ มา
อ๋อ โอเค
โอ๊ย
ไปเลยไปเลย
นี่